สวัสดีครับนักเรียนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 4 สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพวกวงจรไฟฟ้านะครับ เริ่มเข้าสู่บทเรียนเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเริ่ม นั่นหน่อยนะครับ ให้นักเรียนตั้งใจนะครับ พยายามศึกษาดูค้นคว้าเองดูบ้าง แล้วก็มาศึกษากันดูที่PowerPoint ว่าเป็นยังไงนะครับ สัปดาห์นี้นะครับนักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับพวกนะครับ วงจรนะครับ วงจรเป็นแบบวงจรพื้นฐานก่อน นะครับ ก่อนที่จะเข้าวงจรหลักนะครับ วงจรพื้นฐานเนี่ยนักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ วิธีการไล่สายไฟวิธีการ เขียนแบบไฟฟ้าต้องเขียนอะไรยังไง เขียนแบบ one line แบบ wiring แบบ schematic แล้วก็แบบงานจริงนะครับ ทีนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าจะต้องไล่สายยังไงนะครับ ต่ออะไรบ้างใช้ยังไงต่ออะไร ถ้าเกิดนักเรียนเรียนรู้อันนี้ไปแล้วนักเรียนก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในวิชา ติดตั้งไฟฟ้าหรือไม่วิชาอะไรอื่นๆ ต่อของวิชาไฟฟ้าได้นะครับอ่ะทีนี้ลองมาดูสไลด์กันนะครับอ่ะมาดูในสไลด์ครับ สไลด์นี้ก็คือ นะครับ วิชาเขียนแบบไฟฟ้านะครับในหน่วยที่3นะครับในหน่วยที่ 3 นี้นะครับ แต่ว่าเป็น EP ที่ 4 นะเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วเรานะครับ พบกันแล้วมานะครับ ทีนี้คือแบบวงจรไฟฟ้านะครับ แบบวงจรไฟฟ้า มาดูกันว่าแบบวงจรไฟฟ้าจะมียังไงบ้าง นะครับ อันนี้คือแบบการจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับหลอดไฟฟ้าโดยตรง นะครับ การจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับหลอดไฟฟ้าโดยตรง เป็นการจ่ายโดยการใช้แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ต่อมีขั้วบวกอยู่ข้างบนขั้วลบอยู่ข้างล่างนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยยิงเข้าไปหาหลอดไฟนะครับ หลอดไฟก็จะเป็นลักษณะของหลอด incandescent หรือหลอดไส้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับขั้วบวกต่ออีกขั้วหนึ่งนะครับขั้วลบก็ต่อกับอีกขั้วหนึ่งของหลอดนะครับ อันนี้คือแบบงานจริงนะครับ แบบงานคล้ายอุปกรณ์จริง นะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือแบบงานสำเร็จนะครับ แบบงานสำเร็จหรือแบบ wiring diagram นะครับ แบบ wiring diagram นะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์เข้าแทนแล้วนะครับ แต่ว่าลองย้อนกลับดู รูปที่แล้วนะครับ วงจรนี้กับวงจรนี้จะเป็นลักษณะการต่อที่คล้ายๆกัน เห็นไหมครับ นะครับ แบบงานจริงกับแบบ wiring เนี่ยจะเป็นลักษณะของงานจริงนะครับ ต่อแต่ว่าใช้สัญลักษณ์เข้าแทนอุปกรณ์ตัวจริง นะครับ เพราะว่าบางทีอุปกรณ์ตัวจริงมันมีการสลับซับซ้อนเยอะแยะมากมายดูนะครับ อย่างตัว ชุด แบตเตอรี่กับชุดหลอดนะครับมันต้องวาดเยอะแยะมากมายเขาก็เลยใช้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับในการเข้าแทนนะครับจะมีแรงจ่ายนะครับแรงจ่ายไฟนะครับ ไฟก็แรงดันไปทางขั้วบวกนะครับวิ่งไปหาหลอดไฟจากหลอดไฟปุ๊บก็ย้อนกลับเข้ามาหาขั้วลบขั้วบวกนะครับของแบตเตอรี่ก็จะเป็นขีดยาวๆขั้วลบก็จะเป็นขีดสั้นๆนะครับสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอ่ะต่อมา แบบงานควบคุมนะครับขั้วบวกนะครับก็จะวิ่งเข้าไปปั๊บนะครับผ่านหลอดไฟ ไปหาขั้วลบ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือแบบ schematic diagram นะครับหรือแบบงานควบคุม นะครับอ่ะต่อมานะครับต่อมานี้จะเป็นแบบงานควบคุมหลอดไฟฟ้า นะครับตะกี้นี้เป็นการจ่ายแรงดันไฟฟ้าให้กับหลอดไฟฟ้าโดยตรง นะครับอันนี้จะเป็นการควบคุมและทำไมถึงเรียกว่าควบคุมล่ะทั้งที่ต่อเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีสวิตช์นะครับมีสวิตช์ขึ้นมา มีสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยเป็นการควบคุมนะครับควบคุมโดยการจ่ายไฟเข้าปุ๊บมันถึงหลอดไฟถึงจะเกิดการทำงานถ้าเกิดไม่มีสวิตช์ควบคุมเนี่ยนะครับมันก็จะไม่มี นั่นนะครับก็จะไม่ได้เรียกว่าการควบคุมนะครับ พอมีสวิตช์ขึ้นมามันถึงเรียกว่าการควบคุมนะครับจากแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ไฟจะต้องวิ่งผ่าน นะครับสวิตช์เสมอนะครับแล้วค่อยไปยังอุปกรณ์หรือหลอดหรืออะไรก็ได้นะครับที่ว่า เกิดการใช้งาน นะครับจากขั้วบวกหรือไม่ก็ขั้วลายขั้วที่มีไฟแหละนะครับให้นักเรียนจำไว้ขั้วที่มีไฟวิ่งไปหาสวิตช์นะครับจากสวิตช์เนี่ยทำหน้าที่ควบคุมเปิดปิดวงจรนะครับแล้วก็ค่อยไปหายัง ตัวหลอดนะครับออกจากหลอดค่อยย้อนกลับมายังขั้วลบนะครับ นี่คือแบบงานจริงนะครับต่อมา แบบงานสำเร็จนะครับแบบงานสำเร็จ ก็จะมีตัวแรงจ่ายไฟก็คือแบตเตอรี่นะครับไฟวิ่งไปทางบวกนะครับจากบวกนะครับวิ่งเข้าไปหาสวิตช์ควบคุมจากสวิตช์ควบคุมวิ่งไปหาหลอดครับนะครับจากหลอดก็ย้อนกลับมาหายังแบตเตอรี่นะครับอันนี้วางตำแหน่งเดียวกันกับ แบบงานจริงเลยใช่ไหมครับนักเรียนลองสังเกตดูนะครับแบบงานจริงนะครับจะเรียงอยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับอุปกรณ์วางประมาณแบบนี้ นะครับแต่แบบงานสำเร็จก็จะวางแบบคล้ายๆกันนะครับต่อมา แบบงานควบคุมนะครับแบบงานควบคุมเนี่ยเราจะทำให้แบบมองเห็นเด่นได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับโดยการเอาใช้ขั้วบวกไว้อีกฝั่งหนึ่งขั้วลบก็ไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับวิ่งจากขั้วบวกมาผ่านสวิตช์ออกจากสวิตช์ไปหาหลอดแล้วค่อยกลับมายังขั้วลบนี่แหละนะครับคืองานควบคุม นะครับ นะครับนักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะครับนี่คือแบบงานควบคุม นะครับต่อมานะครับสไลด์ต่อมานะครับอันนี้คือสวิตช์ นะครับสวิตช์ปุ่ม แบบปกติปิดนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสวิตช์ทางเดียวธรรมดานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับก็จะเป็นลักษณะดังรูปนะครับแล้วตัวสวิตช์นะครับก็จะเป็นลักษณะตัวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีขีดดำๆอยู่ตรงหัวสีขาวๆนะครับดูในรูปงานจริงนะครับรูปจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใครเคยเห็นบ้างนะครับถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นก็ดูตามรูปเอานะครับ นะครับดูตามรูปเลยนะครับ นะครับต่อมา สไลด์ต่อมานะครับอันนี้เป็นแบบ งานติดตั้งหรือแบบไดแกรมเส้นเดียวหรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า one line diagram นะครับ แบบนี้นะครับนี่น้องๆดูนะครับ จาก นะครับ ไฟนะครับมีไฟอะไรบ้างมี L มี N มี PE นะครับก็จะ วิ่งเข้ามาเจอ กลมๆก่อนนะครับไอจุดกลมๆนี้ก็คือ จุดแยกสายนะครับให้ไปทางขวาหรือไม่ก็ให้ลงมานะครับพอลงมานะครับมันจะลงมาเห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ นะครับมีขีด2ขั้น แปลว่าสายลงมากี่เส้นครับ สองเส้นนะครับสองเส้นลงมายังตัวสวิตช์ทางเดียวนะครับแล้วดูนะครับอีกฝั่งขวามือนะครับ1ขีดกับ3เลข3เนี่ยนะครับไฟจะวิ่งมากี่เส้น สามเส้นนะครับสามเส้นวิ่งไปยังอะไรครับ หลอดไฟนะครับวิ่งไปยังหลอดไฟ นะครับจากไอ้สามเส้นเนี้ยจะมีขั้วอะไรบ้างขั้วลายนะครับมีขั้ว N มีขั้ว PE นะครับวิ่งไปยังหลอดไฟ นะครับ นี่คือแบบ one line diagram นะครับพอจาก one line diagram เราลองมาดู wiring diagram ดูนะครับ แบบ wiring diagram นะครับมี L L1 นะครับมี PE มี N นะครับลองย้อนกลับไปสไลด์ที่แล้วนะครับมี L1 มี N มี PE เหมือนกันเป๊ะนะครับ มี3เส้นเหมือนกันนะครับลงมา2เส้นนะครับลงมา2เส้นใช่ไหมออกจาก กล่องแยกสายลงมาหาตัวสวิตช์2เส้นไหมครับเดี๋ยวทีนี้โยลองย้อนกลับดู นะครับเป็นขีด2ขีดแปลว่าลงมา2เส้น นะครับ ลงมา2เส้นนะครับ แล้วฝั่งขวามือมา3เส้นใช่ไหมครับลองย้อนกลับให้ดูนะครับเลข3เห็นไหมครับ ย้อนกลับมา3เส้นนะครับเพื่อไปหาตัวหลอดนะครับใช่ไหมครับใช่ไปหาตัวหลอดนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจากลายวิธีไล่ไฟนะครับจากลายนะครับไฟ วิ่งผ่านมาปุ๊บมาถึงกล่องแยกสายนะครับแยกลงมาหาสวิตช์ต้องผ่านสวิตช์ก่อนนะครับแล้วค่อยย้อนกลับไปหาตัวกล่องแยกสายออกจากกล่องแยกสายเข้าไปยังหลอดนะครับหลอดไฟเห็นไหมครับพอออกจากหลอดไฟย้อนกลับมาหา neutral ส่วนสายดิน PE เข้าไปยัง กล่องบล็อกลอยนะครับของหลอดไฟหรือตัวโครงหลอดไฟ นะครับตรงชุดนี้หลอดไฟเนี่ยอาจจะเป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมหรืออะไรก็ได้นะครับที่เป็นโลหะ นะครับเพื่อต่อไปยังสายดินนะครับดูนะครับสายดินเห็นต่อไหมครับ สายดินทำไมไม่ลงล่างล่ะครับเพราะว่าตัวสวิตช์เนี่ยมันไม่ได้มีสายดินนะครับมันก็เลยไม่ต้อง วิ่งไปหาสวิตช์ก็ได้เพราะว่าสวิตช์มันมี2ขั้วนะครับมีขั้วบนกับขั้วล่างนะครับขั้วเหมือนเป็นแบบคล้ายๆสะพานไฟเฉยๆนะครับ ออกจาก wiring diagram นะครับทีนี้มาดู schematic diagram นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นแบบวงจรควบคุมนะครับมีลายอยู่ฝั่งซ้ายนะครับมี neutral อยู่ฝั่งขวาจากลายจะต้องวิ่งไปหา สวิตช์นะครับจากสวิตช์ค่อยยังมาหลอดไฟ นะครับออกจากหลอดไฟแล้วไปหาขั้ว neutral นะครับ นี่คือหลอด ไฟนะครับวงจร การควบคุมหลอดไฟฟ้านะครับอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับในการควบคุมหลอดไฟฟ้า นับต่อมาอันนี้คือเต้ารับนะครับมีเต้ารับและ นะครับเต้ารับเนี่ยจะมีเต้ารับแบบธรรมดาและก็เต้ารับแบบมีขั้วกาวเห็นไหมครับเต้ารับแบบธรรมดาเนี่ยจะมีแค่2รูนะครับส่วนเต้ารับแบบมีกาวนะครับจะมีอยู่3รูนะครับสัญลักษณ์ตามนี้เลยนะครับแบบ one line ก็จะเป็นแบบรูปแรกนะครับแบบ wiring ก็จะรูปที่2แบบ schematic ที่ใช้ก็เป็นแบบรูปที่3ตามนี้เลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนักศึกษาลองดูนะครับ นะครับมีขั้วกาวอยู่ตรงกลางนะครับมี2ขั้วนะครับถ้าเกิดอยู่ในแบบนะครับ สองขั้วนี้ก็คือไว้สำหรับจิ้ม ไอ้ขั้ว ของ ปลั๊กตัวผู้นะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเต้ารับนะครับเขาจะเรียกเต้ารับส่วนถ้าเกิดไอ้มีเงี้ยเขี้ยวยื่นออกมานะครับอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นปลั๊ก นะครับอันนี้เรียกเต้ารับนะครับศึกษาไว้ นะครับ ต่อมานะครับอันนี้คือแบบของเต้ารับไฟฟ้านะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแบบงานติดตั้ง นะครับ one line diagram นะครับมีอยู่3ขั้วครับมีขั้ว L ขั้ว N ขั้ว PE นะครับวิ่งผ่านมาเจอวงกลมข้างบนก่อนเลยนะครับคืออะไรครับ กล่องแยกสายนะครับกล่องแยกสายเนี่ย นะครับมันก็จะแยกสายไปทางซ้ายหรือไปทางขวาหรือลงล่างก็แล้วแต่นะครับจากกล่องแยกสายนะครับลงล่างขึ้นมานะครับคือ เต้ารับนะครับสายวิ่งมากี่เส้นครับ มีขีดแบบนี้แล้วก็มีเลข3นะครับลงมาทั้ง3เส้นเลยนะครับ นะครับลงมาทั้ง3เส้น ไปยังตัวสัญลักษณ์ของเต้ารับนะครับตัวที่1นะครับแล้วก็ออกจากกล่องแยกสายนะครับวิ่งไปเข้าไปเข้าสัญลักษณ์ของเต้ารับรูปที่ขวานะครับ ทีนี้เรามาดูอันนี้คือแบบ one line นะครับต่อมาแบบ wiring diagram นะครับเห็นไหมมีขั้ว L มีขั้ว PE มีขั้ว N นะครับ L นะครับ L1 นะครับไฟก็จะวิ่งมาหาขั้วเต้ารับ นะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะวิ่งไปหาขั้วเต้ารับอีกตัวหนึ่งนะครับส่วน PE นะครับก็จะต่อจาก PE ลงมาหาเต้ารับ นะครับมีต่อมาหาขั้วกาวเลยของเต้ารับ นะครับ สำหรับ N ก็จะวิ่งเข้ามาหาตัว N นะครับของเต้ารับนะครับไฟเข้าไฟนะครับ neutral เข้า neutral กาวเข้ากาวเลยครับนะครับมีทั้งหมด3รูเราก็ใส่ไปเลยทั้ง3รูนะครับเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูตัวเต้ารับนะครับเต้ารับเนี่ยเห็นไหมนักศึกษาดูนะครับมันมี3รูนะครับมีจุดต่อ3รูก็ใส่เลยทั้ง3รู นะครับตัวเต้ารับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อมาเป็นแบบงานควบคุมนะครับงานควบคุมนะครับมี L L1 นะครับ ก็คือไฟ N ก็คือ neutral นะครับจาก L วิ่งเข้าหา L เลย N ก็วิ่งเข้าหา N นะครับแต่ละขั้วก็วิ่งเข้าหาด้วยกันเลยนะครับมันต้องแยกวงจรกันนะครับเพราะว่าไฟก็วิ่งมาหาไฟ neutral ก็วิ่งไปหา neutral ตามขั้วของเต้ารับเลยนะครับไม่ต้องต่อแบบสวิตช์ถ้าเกิดต่อแบบสวิตช์เต้ารับจะไม่สามารถต่อติดได้นักเรียนหลายคนนะครับจำว่าวงจรเนี่ยเต้ารับเนี่ยจะต้องต่อแบบสวิตช์ไม่ใช่นะครับต่อเต้ารับเลยนะครับจะต้องไฟวิ่งเข้าหาไฟ neutral วิ่งเข้าหา neutral แบบตามนี้นะครับเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นการแสดงการติดตั้งปลั๊กและสวิตช์ควบคุมหลอดไฟ นะครับทีนี้เป็นวงจรผสมและนะครับเป็นวงจรผสมของ สวิตช์และก็วงจรของตัวเต้ารับนะครับชุดเต้ารับ นะครับทีนี้เรามาดูมีไฟมี neutral และก็มี PE นะครับวิ่งมาผ่านยังตัว กล่องแยกสายนะครับกล่องแยกสายมีกี่กล่องครับข้างบนนักศึกษาลองสังเกตดู มี2กล่องนะครับมี2กล่อง นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับจากกล่องแรกนะครับไฟก็แยกมาหาตัวสวิตช์จากสวิตช์ก็วิ่งไปหาหลอดนะครับทีนี้ไฟนะครับก็จะขึ้นมานะครับตัวระหว่างกล่องที่1กับกล่องที่2เนี่ยกล่องแยกสายไฟจะเพิ่มมาเป็น4นะครับเพราะอะไรนักศึกษาลองดูนะครับทีนี้ดูแบบ wiring นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้วงจรจากลายหนึ่งนะครับลองดูลากไปเลยหาตัวปลั๊กก่อนอย่างแรกเห็นไหมครับก็จะวิ่งไปหาปลั๊กออกจากปลั๊กก็วิ่งกลับเข้าไปยัง neutral ส่วน PE ก็จะยิงตรงไปหาตัวปลั๊กได้เลยนะครับ ทีนี้ดู นะครับตัวสวิตช์นะครับสวิตช์เห็นไหมครับ L1 นะครับจะเป็นจุดต่อ3ทาง นะครับดูที่กล่องแยกสายตัวที่1นะครับจุดต่อ3ทางแยกลงมาหาสวิตช์ออกจากสวิตช์วิ่งขึ้นไปข้างบนแต่ยังไม่สุดนะครับนักศึกษาลองดูนะครับระหว่าง กล่องแยกสายตัวที่1กับตัวที่2เห็นไหมครับจะมีสายไฟกี่เส้น นะครับเดี๋ยวขอย้อนกลับสไลด์ดูเห็นไหมกี่เส้นครับ4เส้นนะครับตรงนี้มีกี่เส้นนักศึกษาลองนับดู นะครับ4เส้นนะครับออก จากกล่องแยกสายตัวที่2ก็จะดิ่งตรงไปหาตัว หลอดไฟออกจากหลอดไฟก็นู่นเลยวิ่งไปหาตัว neutral นะครับก็จะต่อลักษณะแบบนี้ นะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะมา3เส้นนะครับสายไฟ3เส้นเห็นไหมครับไปหา ตัวปลั๊ก3เส้นเหมือนเดิมแต่ว่านะครับตรงระหว่างกล่องแยกสายตัวที่1กับตัวที่2เนี่ยจะมา4เส้นเพราะนะครับ นี่แหละจะมีสายไฟจากสวิตช์วิ่งไปหาหลอดนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ไปดูนะครับ แบบงานควบคุมนะครับหรือแบบ schematic diagram นะครับ แบบลายนะครับ กับ neutral ก็อยู่เหมือนเดิมทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเห็นไหมครับนักศึกษาจะลองสังเกตดูนะครับวงจร สวิตช์ ควบคุมหลอดไฟกับวงจรตัวปลั๊กเต้ารับนะครับก็จะแยกออกจากวงจรสวิตช์ และหลอดไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับ วงจรสวิตช์นะครับก็จากลายวิ่งไปยังหาตัว สวิตช์ออกจากสวิตช์ไปยังหลอดนะครับแล้วก็จากปลั๊ก นะครับก็เข้าปลั๊กฝั่ง ลายจาก neutral ก็วิ่งไปหา neutral ได้เลยนะครับ นะครับจบแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้ นะครับนักศึกษาได้ลองไปทำแบบทดสอบดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับพอลองทำเสร็จแล้วนักศึกษาก็ลองมาส่งครูดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทีนี้นักศึกษาก็ลองนะครับลองลายสายลองอะไรตามใบงานที่อาจารย์ให้ดูนะครับแล้วก็มาลองส่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจให้ทักมาที่ส่วนตัวได้ทางระบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook หรือ อะไรก็แล้วแต่ของนักศึกษาที่สามารถติดต่อทางอาจารย์ได้นะครับ นะครับสัปดาห์นี้ขอจบแค่นี้นะครับพบกัน ต่อใน EP ต่อไปนะครับ